เทศบาลเมืองลัดหลวงก็จับมือกับสมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้จัดกิจกรรม คาร์ ฟรี เดย์ ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพครับ ที่หน้าเทศบาลเมืองลัดหลวง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ทางสมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ ได้ร่วมกับเทศบาลเมืองลัดหลวง จัดกิจกรรมโครงการ คาร์ ฟรี เดย์ ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกิจกรรมได้รับเกียรติจากนายสุนทร ปานแสงทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ มาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยมีนางโสภา มีสำริด นายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองลัดหลวง กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลัดหลวงเข้าร่วม โดยภายในงานยังมีนายสินทบแก้วสุขใจ นายกสมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดสมุทรปราการ นายวราวุฒิสุขปราการ อุปนายกสมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ นายสหัสตู้จินดา ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเทศบาลนครสมุทรปราการ นายวัชรินทร์จิงจามิตร ที่ปรึกษาสมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดสมุทรปราการ ว่าที่ร้อยตรีชัชวัฒน์นุชลำยอง ผู้อำนวยการสำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสมุทรปราการ นายสำเริงจิตอาจหาร อดีตนายกเทศมนตรีตำบลเทพารักษ์ นายชาตรีอยู่วัฒนะ และก็นายพันธสิทธิ์พรหมฤทธิ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลเทพารักษ์ กลุ่มคนรักจักรยานเข้าร่วมกิจกรรม นอกจากนี้ภายในงานยังมีสมาคม ชมรม และก็บุคคลที่ชื่นชอบ และก็รักในการปั่นจักรยาน ทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนำจักรยานเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ราว หนึ่งพัน คันอีกด้วย สำหรับกิจกรรมที่ทางเทศบาลเมืองลัดหลวงและสมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดสมุทรปราการจัดขึ้น เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนหันมาใช้จักรยานเพื่อสุขภาพ และยังเป็นการทดแทนการงดใช้พลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิล อันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่น โดยเริ่มจุดสตาร์ทนะครับที่เทศบาลเมืองลัดหลวงก่อนที่จะออกเดินทางปั่นไปตามถนนสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าไปยังจุดพักรถที่ลานหน้าองค์พระสมุทรเจดีย์จากนั้นคณะปั่นจักรยานทั้งหมดก็จะเคลื่อนตัวออก มุ่งสู่วัดขุนสมุทรจีนในเขตพื้นที่ตำบลแหลมฟ้าผ่ารวมระยะทางในการปั่นจักรยานครั้งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ในส่วนกิจกรรมได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด และจัดเป็นประจำทุกปีนะครับ ในแต่ละปีก็จะมีกำหนดสถานที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามวาระและโอกาส